วัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อวันนี้ก็มาอยู่กับช่องเซลล์ส้มส้มคนโคราชบ้านเอ๋งนะคะพี่น้องค่ะวันนี้เซลล์ส้มจะพาทุกท่านไปชมรถอีซูซุคันหนึ่งนะคะ ซึ่งบอกได้เลยว่า หลายๆคนหลายๆท่านที่ มีรถคันแรกนะคะ อยากจะออกรถคันแรกเนี่ยหมายตานะคะ ก็คือ รุ่นอะไร เดี๋ยวไปรอลุ้นนะคะ เพราะว่าคันนี้ก็คือ แต่งนะคะ เปลี่ยนแม็กแล้วก็จัดทรงนะคะ รวมไปถึง ทำท่อหน้าเพลาด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากได้ยินเสียงอยากดูอะค่ะว่า เวลาที่ทำท่อหน้าเพลาอะเป็นแบบไหน อย่างนี้น่ะ เดี๋ยวส้มอาจจะพาไปชมกันเลยดีกว่า โอเคค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ นี่นะคะก็คือรถ Isuzu ที่เซลล์ส้มจะพาไปชมนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น ตัว Space Cab SDA นะคะ ซึ่งราคาอยู่ที่ 635,000 บาทนะคะ ถ้าเป็นสีขาวแบบคันนู้นจะราคา 635,000 นะคะ ทุกท่านคะถ้าเป็นสีเทาแลมโบแล้วก็สีบรอนซ์เงินแบบนู้นนะคะ จะบวกเพิ่มไปอีก 7,000 บาทนะคะ ซึ่ง บวกเพิ่มแค่เฉพาะ 2 สีนี้นะคะ สีขาวราคา 635,000 นะคะสำหรับสเปคที่มาจากโรงงานเลยนะคะ เดิมล้อของเขาจะเป็นแบบนั้น เป็นล้อกระทะนะคะ ทุกท่านค่ะ เป็นแบบนี้ แต่อันนี้ลูกค้าเลือกจัดทรงนะคะ นี่เลย เดี๋ยวส้มจะพาชมทีละสเต็ปดีกว่านะคะ นี่อ่ะ อันนี้จะเป็นด้านข้างนะคะ ที่เขาเปลี่ยนแม็กแล้ว แล้วก็โหลดจัดทรงแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้ก็คือถือว่าแต่งแบบพอประมาณเลยนะ ไม่ได้เปลี่ยนแค่แม็กอย่างเดียวนะคะอ่ะไฟหน้าของเขานะคะ เป็นแบบหลอดฮาโลเจนนะคะ นี่เลยนะคะ รุ่นนี้ยังไม่มีไฟตัดหมอกมา แต่เป็นรุ่นยอดฮิตนะคะสำหรับวัยรุ่นสร้างตัวหรือว่า ลูกค้าที่มีรถคันแรกส่วนใหญ่จะเล็งรุ่นนี้กันเยอะนะคะ เพราะว่าค่างวดจะเบานะคะ ส่งกำลังสบายๆนะคะ ทุกท่านคะสำหรับใครที่แบบว่ามีรถเพิ่งแบบว่ามีรถคันแรกแล้วอยากส่งงวดเบาๆส้มแนะนำเป็นรุ่นนี้เลยนะคะ กระจังหน้านะคะ มาจากโรงงานเลยนะคะ อันนี้ เป็นกระจังหน้าสีดำตัดด้วยสีเทานะคะ โลโก้อีซูซุนะคะ เป็นสีโครเมียมเงาๆแบบนี้เลยนะคะ นี่อันนี้เป็นไฟของเขาค่ะ ยังไม่มีไฟตัดหมอกมานะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของอยู่ตรงแก้มนะคะ ยังไม่ได้อยู่ตรงกระจกนะคะ สติกเกอร์นะคะ เป็น Space Cab นะคะ ถ้าเป็นตัว LDA จะเป็น 3D ตรงนี้นะคะ ทุกท่านคะ เดี๋ยวเรามากันที่ตรงที่แต่งดีกว่านะคะสำหรับตรงที่แต่งนะคะก็คือล้อแม็กลูกค้าเลือกใส่เป็น ตัว TE 37สีชานะคะ เนี่ยสวยมากนะคะทุกท่านค่ะ TE 37สีชานะคะ เลือกใส่เป็นน็อตเดิมนะคะ ครอบดุมกลางสีน้ำเงิน ครอบดิสเบรกสีแดงนะคะ จะเป็นในส่วนตรงนี้เลยนะ เดี๋ยวให้ดูซีรีส์ยางใกล้ๆนะคะ ซีรีส์ยางของเขานะคะจะเป็น 265/40 R18 นะคะ ซึ่งลูกค้าจะเป็นคนระบุเองเลือกเองนะคะ ทุกท่านคะ คันนี้นะคะ โหลดจัดทรงนะคะ หน้า1หลัง หน้า2หลัง4นะคะ ขอโทษที หน้า2หลัง4นะคะ ก็จะ อยู่ประมาณนี้เลยนะคะนี่ ไม่สูงไม่ต่ำมากนะคะ เนื่องด้วยลูกค้าอาจจะใส่เป็นยางบางนะคะ ก็เลยดูพอดีดูแบบลงตัวมากนะคะ ทุกท่านคะคันนี้ก็ติดฟิล์มเรียบร้อยนะคะ พร้อมส่งมอบลูกค้าแล้วนะคะ จะลอง ตัวครอบมือเปิดอันเนี้ยคือทางส้มติดครอบให้นะคะ จริงๆจะเป็นสีดำนะคะ ใส่กระบะไลเนอร์เรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของ ทำท่อด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาชม ท่อด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นล้อด้านหลังนะคะ ซึ่งลายล้อคือเราสามารถเลือกได้เลยนะคะ ลูกค้าว่าเราชอบเป็นแนวไหนนะคะ แล้วก็เดี๋ยว จะมีอีกคันนึงนะคะ จะแต่งออกแนวสไตล์ออฟโรดเลย เดี๋ยวส้มพาชมอีกรอบนึงนะคะ นี่สวยมากนะคะทุกท่าน อันนี้ด้านท้ายของเขานะคะ ไฟท้ายก็ยังเป็นแบบธรรมดาอยู่ยังไม่ใช่เป็นแบบ LED นะคะ ที่เปิดฝาท้าย คันนี้มีกล้องถอยหลังมาให้แล้วนะคะ เดี๋ยวส้มให้ดูท่อก่อนแล้วเราค่อยเข้าไปดูภายในกันนะคะ มองเข้าไปแทบไม่เห็นนะคะลูกค้า เพราะว่าลูกค้าเลือกใส่เป็นท่อหน้าเพลานะคะ อันนี้คือก้มแบบสุดๆแล้วนะคะ อันนี้ก็คือช่วงล่างของเขานั่นเองนะ เดี๋ยวส้มจะพาชมในส่วนของภายในรถบ้างนะคะ นี่เลย ภายในนะคะ เดี๋ยวขออนุญาต นี่อันนี้กุญแจของเขานะคะ ที่ได้มาจากโรงงาน ภายในของเขานะคะ เบาะของเขาจะเป็นกำมะหยี่เดินด้ายสีขาวแบบนี้นะคะ นี่ นะคะ กุญแจจะเป็นกุญแจธรรมดาแบบนี้นะคะ แล้วก็มีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงฟังก์ชันที่พวงมาลัยค่ะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของหน้าจอ มีหน้าจอมาให้นะคะ สามารถเชื่อมต่อได้ทางระบบ iOS และ Android Auto นะคะ จะสะท้อนหน้าจอก็คือทำได้แต่ทำได้เฉพาะ Android เท่านั้นนะคะ iOS ทำไม่ได้นะคะ ทุกท่านค่ะ นี่มีกล้องถอยหลังมาให้พร้อมนะคะ นะคะ หัวเกียร์ค่ะ สวยสดงดงามมากนะคะ ลูกค้าท่านใดที่แบบว่ามีงบจำกัดนะคะ อยากได้ แบบผ่อนสบายๆส้มแนะนำรุ่นนี้เลย เป็นรุ่นยอดฮิตสำหรับลูกค้าที่แบบว่า มีรถคันแรกแล้วเล็งนะคะ นี่ มีให้เลือก 3 สีนะคะ สีเทาแลมโบ สีขาวแล้วก็ สีบรอนซ์เงินนะคะ จะอยู่ด้านหลังนะ โอเคค่ะ ทุกท่านค่ะเซลล์ส้มก็ได้พาชมไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ โอเคค่ะ โอเคค่ะทุกท่านค่ะเซลล์ส้มก็ได้พาชมรถอีซูซุไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือลูกค้าท่านใดที่อยากได้รถนะคะ มีแผนที่จะออกรถในเร็วๆนี้ ส้มแนะนำให้มาจองไว้ก่อนนะคะ ที่สำคัญ โปรเดือนกันยายนนะคะ จองรถ รับรถภายในเดือนกันยายน แถมฟรี ทองคำให้กับลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ไม่จำกัดนะคะ ลูกค้าหนึ่งท่านอยากออก3คันก็แถมให้ไปเลยค่ะ3ปูนะคะ โอเคค่ะ อยากได้แบบไหนบอกทางเรามาได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอกแหนบเพลาลอย แต่งซิ่งยีราฟแคะออฟโรดนะคะ รวมไปถึงแต่งแนว VIP นะคะ คันนี้เดี๋ยวรอชมความหล่อได้เลยนะคะ โอเค วันนี้เซลล์ส้มต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวจะพาไปชม ลูกค้าผู้หญิงนะคะ สายหวานแต่ชอบรถซิ่ง เอ้ยไม่ใช่ชอบรถซิ่ง ชอบสายโหดนะคะ แต่งแบบออฟโรดเดี๋ยวส้มพาไปชมค่ะ